ก่อนหน้านี้ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยมีการออกมาบอกว่าให้ธนาคารพาณิชย์ปล่อยซอฟท์โลนหรือว่าสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น วันนี้ทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ออกมาตอกย้ำถึงมาตรการช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยทางด้านของคุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริหาร ธนาคารไทยพาณิชย์ เปิดเผยว่าธนาคารได้เปิดให้สินเชื่อซอฟท์โลนตามมาตรการช่วยเหลือเพื่อฟื้นฟูผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา พบว่ามีผู้ประกอบการได้รับอนุมัติสินเชื่อจากธนาคารไทยพาณิชย์ไปแล้วกว่า สี่พันเจ็ดร้อย ราย วงเงินสินเชื่อกว่า หกพัน ล้านบาท โดยธนาคารตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อซอฟท์โลนให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศจำนวน สองหมื่น ล้านบาท โดยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการขอซอฟท์โลนตามมาตรการสินเชื่อฟื้นฟู จะต้องไม่เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กำหนดคุณสมบัติของลูกค้าแต่ละกลุ่มดังนี้ สำหรับลูกค้า เอส เอ็ม อี ปัจจุบันที่มีวงเงินสินเชื่อกับธนาคารอยู่แล้วไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาท สามารถขอซอฟท์โลนได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินสินเชื่อเดิม สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท สำหรับลูกค้า เอส เอ็ม อี รายใหม่ที่ไม่มีวงเงินสินเชื่อกับธนาคารทุกแห่ง สามารถขอสินเชื่อได้สูงสุด ยี่สิบ ล้านบาท โดยนับรวมทุกวงเงินจากทุกสถาบันการเงิน ทั้งนี้ลูกค้าทั้งสองกลุ่มจะได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วง สอง ปีแรกของสัญญา ยกเว้นดอกเบี้ยในช่วง หก เดือนแรก อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วง ห้า ปีแรกของสัญญา ผ่อนชำระยาว สิบ ปี และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมในการขอสินเชื่อ Front End Fee สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ที่สาขาธนาคารไทยพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศ หรือว่า เอส ซี บี Business Call Center โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง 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 หรือว่าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี บี เอส เอ็ม อี ดอท เอส ซี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ค่ะลูกค้าท่านใดนะคะผู้ประกอบการท่านใดมีปัญหานะคะติดต่อได้เลยนะคะธนาคารต่างๆพร้อมที่จะช่วยเหลือท่านในภาวะวิกฤตครั้งนี้แหละค่ะ